ฮ่า อากาศสดชื่น เฮ้ย นี่มันรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก MTech นี่ ไม่มีคนด้วย ลองหน่อยดีกว่า เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อะไรเต็มไปหมดเลย ลองกดดูดีกว่า อ๋อปิดประตู เปิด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 มีคนมา มีคนมา เปิดเร็ว สวัสดีครับ เชิญเลยครับผมรถไฟฟ้ายินดีต้อนรับนะครับ น้องรู้ไหมครับ ว่ารถที่น้องกำลังนั่งอยู่ตอนนี้คือรถไฮเทคนะครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เป็นรถที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยไทย ใช้เทคโนโลยี CAD Care ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการออกแบบโครงสร้างทางวิศวกรรม เพื่อทดแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงแหละครับ และช่วยลดการนำเข้ารถไฟฟ้าจากต่างประเทศ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยลดมลพิษทางอากาศที่เกิดจากเครื่องยนต์แบบเดิมๆด้วยนะครับอัน พี่รู้ น้องอยากได้สักคันใช่ไหมล่ะ ง่ายๆ น้องติดต่อไปเลย สวทช.
ใช่ค่ะ แต่เชิญลุกดีกว่าค่ะ ดิฉันจะทำงานแล้ว
เป็นคนขับเหรอครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย